ถ้าคุณอยากจะรวย คุณต้องเข้าใจการทำธุรกิจ อันดับแรกคือการลดต้นทุน ลดต้นทุนในหน้าที่นี้คืออะไร วัตถุดิบ อันไหนที่แพงเราลดลง อันไหนถูกเราเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่นกะเพราหมูสับ <laughs> เห็นไหมผมลดหมูลง เพราะหมูแพง เพิ่มถั่วฝักยาวขึ้นมา ท่วมข้าวเลยเปล่า <laughs> กินไปมันก็หมด มันก็อิ่ม ผักไม่ต้องล้างก็ได้ เปลืองน้ำ <laughs> เนี่ย กำไรล้วนๆ ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ อันดับสองคือการตั้งราคาสินค้าให้แพงเกินจริง เพราะประเทศเราไม่ค่อยมีเสถียรภาพ ใช่ไหม เราก็อ้างได้ว่ามะนาวแพง พอมะนาวแพงแล้วน้ำมันแม่งก็ขึ้นเลยไหม <laughs> มันก็แพงไปหมดเลยแหละ อันดับที่สามจุดคุ้มทุน จุดคุ้มทุนคือเอาสมมติว่าคุณไปเช่ารถแท็กซี่ เช่าแบบเหมาวัน วันประมาณเก้าร้อยบาทพอเออลูกค้าเรียกไปส่งปากทางให้หน่อย คุณเห็นรถมันติดใช่ไหม แค่อ้างคำเดียวว่าแก๊สหมด แล้วคุณก็เอาเวลาไอ้ตัวเนี้ย เอาไปรับฝรั่ง มันจะคุ้มทุนกว่า แค่สามชั่วโมง คุณกำไรและคุ้มทุนแล้ว มิเตอร์ไม่ต้องกด นี่เขาทำกันมาเยอะครับไอ้คุ้มทุนอย่างเงี้ย เห็นไหม นี่คือเป็นตัวอย่างที่
เฮียครับ
มึงเป็นใครวะ
คุณคิดได้แค่นี้เหรอ
<laughs>
ผมก็อยากมีความสุขมากกว่าครับ
ความสุขมันกินได้เปล่าวะ
อยากจะทำของดีๆสิ่งดีๆตื่นขึ้นมาตีสามตื่นมามันก็มาทำสังขยาสังขยาใบเตยสังขยาชาไทย การเอาเปรียบผู้บริโภคไม่เจริญหรอกครับ ถึงแม้ธุรกิจของผมจะไม่ใหญ่โตแต่ผมก็ไม่เคยดูถูกอาชีพตัวเอง วัตถุดิบที่ผมคัดสรรมาผมก็พยายามเลือกดีๆเพื่อที่จะทำให้สินค้าที่ผมผลิตออกมามีคุณภาพและอร่อยที่สุด โดยที่ไม่จำเป็นต้องขายแพงครับเอาแค่พอเราอยู่ได้คนซื้อก็อยู่ได้ สำหรับสินค้าผมนะถ้าคุณไม่มีเงินผมแจกฟรีได้คนละสามชิ้นขึ้น ก็มีผู้สูงอายุคนท้องคนพิการ คนยากไร้คนจรจัดเนี่ยผมแจกฟรี
จะบ้าเหรอ ของซื้อของขายมึงเอาไปแจกมึงบ้าหรือเปล่า มึงทำให้ตายหาก็ไม่รวยอย่างนี้
คุณคิดว่าคุณทำถูกแล้วเหรอ
ต้องลดต้นทุน
ผมเพิ่มความสุข
เพิ่มราคาแพงๆแล้วจุดคุ้มทุนน่ะ
ผมแจกฟรี แค่เห็นรอยยิ้มผมก็คุ้มแล้ว
ถ้าทำครบสามอย่างนี้ได้นะมึงรวย
ทุเรศ
มึงรวยยังฮะมึงแจกกันได้มึงรวยยัง
ทำไมต้องอยากรวย ยิ่งรวยก็ต้องยิ่งหวง พอหวงแล้วมันก็ทุกข์ รวยด้วยการคดโกงกดขี่ข่มเหงเอารัดเอาเปรียบกับรวยด้วยความซื่อสัตย์ เงินทองที่คุณหามา คุณเอาไปได้ไหม แม้แต่ร่างกายคุณคุณยังเอาไปไม่ได้ ความสุขผมคือการแบ่งปันการเอื้อเฟื้อผมก็ช่วยเหลือเท่าที่ผมพอจะช่วยเหลือได้ช่วยแบบพอดีมีแบบพอเพียง ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศทำได้ครับ ถ้าคิดจะทำจริงๆ
ด่าไม่กี่คำเหี้ยโคตรเจ็บเลย ใครเอากะเพราไปเพิ่มหมูให้กูหน่อยดิ เอาถั่วฝักยาวให้น้อยลงนะถ้าขับรถแท็กซี่เองได้หรือขับแม่งรับฟรีหมด